พาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของบัวหลวงกันนะคะ ที่จังหวัดพิจิตรค่ะเขาบอกว่าเป็นบัวหลวงในบึงสีไฟนะคะเขาบอกว่าขนาดนี้สวยงามทีเดียวไปชมภาพกันเลยค่ะ ที่บึงสีไฟบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองของจังหวัดพิจิตรใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศนะคะ มีเนื้อที่กว่า 5,000 ไร่ หลังจากที่จังหวัดพิจิตรได้ขุดลอกพัฒนาน้ำแหล่งนี้ทำให้ปริมาณน้ำในบึงสีไฟกลับมามีความชุ่มชื่น สามารถกักเก็บน้ำและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรค่ะ ล่าสุดปรากฏว่าความสวยงามของเหล่าดอกบัวหลวง บัวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติกำลังชูก้านออกดอกสีชมพู สลับสีขาวบานสะพรั่งทั่วพื้นที่เลยนะคะ อวดความสวยงามรับแสงแดดในยามเช้าในวันออกพรรษา ซึ่งถือได้ว่าก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วย สำหรับบัวหลวงค่ะ ถือว่าเป็นพืชที่อยู่คู่กับบึงสีไฟมาตั้งแต่อดีต ภายในบึงสีไฟเนี่ยก็จะมีบัวจำนวนมาก ที่สำคัญเป็นดอกไม้ประจำถิ่นด้วย ที่ใช้สำหรับนำไปทำบุญประกอบพิธีทางศาสนา จะพร้อมใจกันนะคะ เบ่งบานรับแสงแดดทำให้ประชาชนค่ะ ที่พบเห็นรวมทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความประทับใจทุกครั้งนะคะก็เป็นภาพสวยงามที่นำมาฝากกันเช้านี้ค่ะ